โยมเราทุกคนที่มีปัญหาและความทุกข์นี่จึงควร มาเริ่มต้นสร้างบุญกันด้วยหลักแห่งการให้ทาน รักษาศีลและเจริญภาวนาอันเป็นพื้นฐานชีวิตที่ดีที่สุด และสำคัญที่สุดที่จะช่วยประคับประคองชีวิตให้เดินหน้าได้ต่อไป นะฮะอย่างน้อยก็ทำให้เราไม่ต้อง ตกต่ำลำบากไปกว่าที่เราเป็นอยู่ โดยต้องทำให้ครบขั้นตอนแล้วก็ทำไปตามแบบ นะฮะเป็นลำดับขั้นตอนดังที่พระอาจารย์จะแนะนำนะโยมนะหนึ่งก็คือทาน ในยุคนี้สมัยนี้มีคนจำนวนมากที่ยังเข้าใจกันผิดๆนะโยมนะ อยากจะใช้คำว่าเข้าใจกันผิดๆว่าต้องทำทานด้วยเงินทองเยอะๆด้วยการให้หรือสร้างวัตถุทานชิ้นใหญ่ๆโตๆถึงจะได้บุญมากๆซึ่งในเรื่องนั้นยังไม่ถูกต้องตามความจริงทั้งหมดนะ เพราะในการทำบุญนั้นตัวของวัตถุหรือเงินทองที่เป็นวัตถุทานไม่ใช่ประเด็นสำคัญ จะได้ บุญมากตามค่าของวัตถุนั้นเสมอไป เพราะบางครั้งการทำบุญด้วยเงินเป็นล้านบาทอาจจะได้บุญน้อยกว่าเงินสลึงเดียวเสียด้วยซ้ำ นะฮะ โดยหากว่าเงินที่เอามาทำบุญนั้นมาจากการเบียดเบียนผู้อื่น เป็นทานเป็นวัตถุทานที่ไม่บริสุทธิ์ เหตุที่ไม่ดีย่อมส่งผลที่ไม่ดี นะในเรื่องของมูลค่าของทรัพย์ที่ทำบุญนั้นในบางครั้งเราไม่ สามารถจะวัดถึงผลอานิสงส์บุญ ได้เพียงเพราะวัตถุนั้นมีค่ามากน้อย การทำทานให้ได้บุญมากนั้นพระอาจารย์พูดอยู่เป็นประจำว่าพระพุทธเจ้าในท่านได้ตรัสว่าต้องมีองค์ประกอบ3ประการนั่นก็คือ1วัตถุบริสุทธิ์2เจตนาบริสุทธิ์และ3บุคคลบริสุทธิ์ วัตถุบริสุทธิ์ก็คือสิ่งที่นำมาให้ทานต้องได้มาด้วยความสุจริตถูกต้อง มาจากแรงงานหยาดเหงื่อของตนไม่ได้ไปเบียดเบียนมาไม่ว่าจะเป็นเงิน ที่เอามาซื้อวัตถุทาน ที่ไม่ได้มาจากการฉ้อโกงผู้อื่น เราจึงเห็นว่านักการเมืองหรือนักธุรกิจบางคนบริจาคเงินทีละ10ล้าน20ล้านก็ยังไม่ได้บุญ ต้องถูกจับกุมถูกคนสาปแช่ง นอกจากเงินที่ต้อง บริสุทธิ์แล้วเนี่ยรวมถึงส่วนประกอบในวัตถุทานนั้นเช่น ไม่ได้ไปขโมยสิ่งของใครมาทำทาน ไม่ได้ไปบังคับข่มขู่เพื่อเอาสิ่งของนั้นมาทำทาน นี่คือวัตถุบริสุทธิ์นะ สองเจตนาบริสุทธิ์ คือมีความเลื่อมใสศรัทธาเพราะนั้นคนโบราณท่านถึงบอกเป็นหลักเลยว่าทำบุญให้อธิษฐานทำทานให้ตั้งใจ องค์ประกอบที่สองก็คือเจตนาบริสุทธิ์คือมีความเลื่อมใสศรัทธาโยมพระอาจารย์ถึงพูดอยู่เป็นประจำว่าทุกครั้งที่ทำหน้าที่ ทุกครั้งที่ทำความดีไม่ว่าจะเป็นเรื่องเล็กไม่ว่าจะเป็นเรื่องใหญ่ ให้ทำด้วยความตั้งใจทำด้วยความเต็มใจทำด้วยจิตเลื่อมใสทำด้วยใจศรัทธาแล้วสิ่งที่มีค่าสิ่งที่ประเสริฐมันก็จะบังเกิดมีกับพวกเรา ดังนั้นเจตนาบริสุทธิ์ก็คือมีความเลื่อมใสศรัทธา ให้เพื่อหวังบุญจริงๆไม่ได้หวังผลตอบแทน คือไม่มีเจตนาแอบแฝงหวังผลประโยชน์ ทำบุญแบบไม่เอาหน้านะไม่แข่งขันกัน และเมื่อให้แล้วก็ไม่นึกเสียดายภายหลัง ทำแล้วก็ปล่อยวางไม่เสียดาย และที่สำคัญมากคือการตั้งจิตให้บริสุทธิ์ทั้งก่อนให้ กำลังให้และหลังให้ครบทั้ง3วาระก็จะทำให้ยิ่งได้บุญมาก ก่อนให้มีความตั้งใจขณะให้มีความตั้งใจให้ไปแล้วไม่รู้สึกเสียดาย บุญจะเกิดขึ้นกับเรามหาศาลเลยนะโยมนะและองค์ประกอบที่3ก็คือบุคคลบริสุทธิ์ คือผู้รับเป็นผู้มีศีลบริสุทธิ์มีคุณธรรมยิ่งมีคุณธรรมมากเท่าใดโยมบุญก็ยิ่งได้มากตาม เช่นทำบุญกับคนไม่มีศีล นะ ย่อมน้อยกว่าคนมีศีลห้า นะถ้ายิ่งทำบุญกับคนที่มีศีลบริสุทธิ์มากขึ้นไปเท่าใดโยม ก็จะได้ยิ่งบุญก็จะได้ยิ่ง ก็ยิ่งจะได้บุญ มากเรียกว่าเนื้อนาบุญ อย่างเช่นทำบุญกับพระสงฆ์ที่ถือศีล227ข้อ นะ ก็บุญก็ไม่เท่ากับทำกับพระปัจเจกพุทธเจ้าแน่นอน มันจะเป็นลำดับขั้นตอนนะ กับผู้รับนั้นมีความบริสุทธิ์เท่าใด ถามว่าทำบุญกับสัตว์เดรัจฉานได้บุญไหมได้อาตมาภาพก็พูดให้ ฟังอยู่เป็นประจำว่าให้ทานกับสัตว์เดรัจฉานเป็นร้อยครั้งก็ยังได้อานิสงส์สู้ให้กับมนุษย์เพียงผู้ไม่มีศีลเพียงแค่ครั้งเดียวไม่ได้นี่เห็นไหมอานิสงส์มันต่างกันตรงนี้ เขาจึงนิยมในการที่จะให้กับพระสงฆ์ผู้เป็นเนื้อนาบุญ ให้ทานกับมนุษย์ผู้มีศีลห้าเป็นร้อยครั้งก็ยังสู้ให้กับ ผู้ที่ถือศีลแปดเพียงแค่ครั้งเดียวไม่ได้นี่ไล่ไปจนถึงพระสงฆ์ไปถึงพุทธเจ้านั่นเอง นะฮะ ฉะนั้นญาติโยมสาธุชนท่านผู้ฟังธรรมทั้งหลาย นะฮะ มันจะเป็นขั้นลำดับขึ้นอยู่กับผู้รับนั้นมีศีลบริสุทธิ์เท่าใด ยิ่งผู้รับมีศีลมากปฏิบัติดีมาก มีคุณค่ามากผลบุญก็ตามมาก ก็มากตามนั่นเอง ทีนี้การทำบุญของเรานั้นทุกครั้งขอให้ครบเงื่อนไขดังที่พระอาจารย์ว่ามานะวัตถุบริสุทธิ์ ผู้ให้บริสุทธิ์ถวายกับพระสงฆ์ผู้รับผู้เป็นเนื้อนาบุญ นะก็คือวัตถุเจตนาบุคคลผู้ให้แล้วก็บุคคลผู้รับมีความบริสุทธิ์เท่ากัน แน่นอนว่าผู้ที่ให้ทานเป็นจำนวนมากกว่าก็ย่อมได้รับผลมากกว่า เหมือนคนทำนาในสภาพที่มีผืนนาที่ดีนั่นแหละโยม มีสภาพแวดล้อมเพียบพร้อมแล้วมีปัจจัยในการทำนาสมบูรณ์ แม้ทำเพียงไร่เดียวก็จะได้ผลผลิตมากและอาจจะมากกว่าคนที่ทำนาในพื้นที่10ไร่แต่นาไม่สมบูรณ์ดินไม่ดีเป็นที่ลุ่มที่ดอนอย่างนี้เป็นต้นนั่นเอง นะฮะนี่คือ การให้ทานนะโยมนะ ขั้นตอนของการที่ ที่จะทำให้เราท่านทั้งหลายในการที่จะปิดทางจนแล้วก็เปิดทางรวย ข้อที่สองก็ การรักษาศีล ศีลในความหมายแล้วแปลว่าปกติหรือความเป็นปกติ ศีลห้าก็เพื่อความสงบสุขของตนเองและสังคม จึงจำเป็นต้องมีเจตนางดเว้นจากการเบียดเบียน วิธีการรักษาศีลให้ถูกต้องและให้ได้ผลนี่โยมเราต้องมีการสมาทานศีล การสมาทานก็คือการรับเอาเข้ามาเพื่อปฏิบัติ ด้วยการแสดงเจตนาหรือความตั้งใจเริ่มด้วยการบอกกล่าวโดยเปล่งวาจาในใจ การสมาทานศีลหากเป็นอย่างทางการแล้วก็ทำได้ด้วยวิธีที่เราไปขอ หรืออาราธนาศีลแล้วก็รับ ศีลจากพระภิกษุโดยตรงนั่นเอง นั่นเป็นรูปแบบตามพิธีการซึ่งกระทำเมื่อเรามีงานบุญหรือพิธีทางศาสนาต่างๆโดยพระสงฆ์จะให้ศีลเป็นภาษาบาลี แต่เพื่อความลงใจ ที่มากขึ้นเราต้องรู้แล้วเข้าใจความหมาย คำแปลในศีลของแต่ละข้อด้วย แต่การไปรับศีลจากพระโดยทั่วไปนั้นเรามักไม่ค่อยมีโอกาสได้กระทำกัน จิตก็เลยไม่ได้ระลึกถึงศีลอยู่อย่างสม่ำเสมอ ดังนั้นวิธีการที่จะสะดวกที่สุดให้เราสามารถตั้งใจสมาทานศีลเอง โดยการกระทำในที่พักอาศัยนั่นแหละโยมบ้านของเราเองก็ได้ โดยการทำต่อหน้าพระรัตนตรัย นะทำเองนะเบื้องหน้าหิ้งพระหรือโต๊ะหมู่บูชา ถ้าไม่มีก็ให้ตั้งจิตเอานะก็ได้ ในสถานที่อันควรแล้วก็ควรที่จะสมาทานศีลให้ได้ทั้งเช้าแล้วก็ค่ำนะโยมนะ โดยให้ตั้งจิตตั้งใจ ให้ดีว่าจะรักษาศีลให้ดีที่สุดในแต่ละวัน เริ่มในเวลาเช้าเมื่อตื่นนอนก็รู้สึกตัวก็ให้ทำเลยโยม นะฮะก่อนที่จะไปทำงานหรือไปศึกษาเล่าเรียนทำภารกิจประจำวันต่างๆนะฮะก็ให้ทำเลยส่วนในเวลาค่ำก็ให้ทำก่อนนอนทุกๆวันนั่นเอง นะฮะ ในระหว่างวันถ้าเรารู้ตัวว่าเราละเมิดศีลหรือผิดศีลในข้อใดข้อหนึ่งก็ให้รีบสมาทานศีลใหม่ หมดทุกข้อทันที และก่อนที่จะสมาทานศีลในตอนค่ำนั้นก็ให้เราตรวจดูศีลอีกครั้งหนึ่งนะฮะ หากเห็นว่าสมบูรณ์บริบูรณ์เลยแล้วก็โมทนาสาธุกับตนเองโยมและขอน้อมบุญกุศลนี่อันเกิดจากการที่เรารักษาศีลมาได้สมบูรณ์นี่ครบถ้วนบริบูรณ์แล้วในวันนี้บูชาพระรัตนตรัย อธิษฐานให้ผลบุญนี้เป็นพลวะปัจจัยให้เราประสบความสำเร็จในสิ่งที่เราปรารถนา นะฮะ แต่ถ้าหากตรวจดูแล้วว่า บกพร่องผิดพลาดในศีลก็ให้อโหสิกรรมยกโทษให้กับตนเองนั่นเอง ไม่ต้องไปเสียใจหรือวิตกกังวลกับสิ่งที่ผิดพลาดบกพร่องไปแล้ว แต่ให้ตั้งใจว่าในครั้งต่อไปวันต่อไปเราจะทำให้ดีที่สุดในการรักษาศีลและ พยายามระมัดระวังไม่ให้มีการผิดพลาดบกพร่องขึ้นอีก เมื่อทำอย่างนี้เป็นประจำทุกวันแล้วโยมศีลของเราก็จะดีขึ้นเรื่อยๆ จนเรามีศีลมั่นคง นะซึ่งเป็นคุณสมบัติอย่างหนึ่งของอริยบุคคลขั้นต้นก็คือพระโสดาบันนั่นเอง การมีศีลห้ามั่นคง ก็คือการไม่มีการละเมิดนะ ไม่มีการผิดละเมิดศีลห้าอีกต่อไปชีวิตตลอดชีวิตไม่ว่าจะมีอะไรมากระทบบีบคั้นอย่างไรโยม ก็ไม่อาจจะไปละเมิดศีลผิดศีลได้ จนแม้กระทั่งสามารถยอมสละชีวิตได้เพื่อไม่ให้ผิดศีล เมื่อเป็นอย่างนี้แล้วโยม จะได้มีการสมาทานศีลหรือไม่ก็ตาม ก็ไม่จำเป็นแล้วเพราะศีลได้เข้าอยู่ในจิตใจ แล้วอย่างแท้จริงเรียกว่ามีสติสมบูรณ์ในศีลแล้วนั่นเอง หากถามว่าถ้าเรามุ่งมั่นจะรักษาศีลให้มั่นคงแล้ว เราจำเป็นต้องสมาทานศีลไหมตอบว่าจำเป็น